ไป อันนี้ของหิวจริงนะ
หิว
เวลาประมาณสัก 15:29
3 โมงแล้ว
นาที โอ้ผู้สาวขายหวยที่งานใช่ป่ะ
ตาห้ากับ ซื้อ
ซื้อแมวบ้านด้วย
แม่บ้านเนาะ
หวยสิออกมานี่วะ มาซื้อหวยบ่ มาซื้อหยัง อันนี้บ่ที่มันออกข่าวนั่นหินอันนี้ไหม ที่เป็นมรกตนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่
บ่แม่นเนาะ
เอามาเต่งอันนี้
อ๋อมาติงอันนี้โอ้ แม่ซื้อเลขอย่างแม่มีเลขหมานบอกแน่ ผมมาแต่ไทยวันนี้ อยากสิได้รวยนำนะแม่ซื้ออย่างมื้อนี้
ซื้อเองเลย
ซื้อตัวใด
พระเจ้าฝากซื้อได้ซื้อให้กับเจ้าได้ผมว่าซื้อได้ยัง
ซื้อแต่ซื้อเม่นซื้องูซื้อหมูแม่ซื้อใด
เลขเสือนี่ให้ซื้อฟรี อันนี้แมวป่า
แมวป่า รอบนั้นพี่มาซื้อนี่แหละพี่ซื้อแมวบ้านออกแมวป่านะ
แมวป่า
แม่ซื้อแมวอย่าง
จักเลขอย่างผมพูดถามเราเนี่ย
เอามา เอามารวยได้ไหม
ไหนเลขหมาเหรอ
เอามารวยเอาแมวบ้าน
เลขหมานี่115191
ซื้อมา
แล้วแต่เธอดิ ลุงเอาแมวบ้าน
เอานี่ด้วย
แรนดอมมา อ๋อมีอันนี้นำบ่เอาอันนั้นล่ะ
ท่าได้ปะ
ถ้าเอาอันนั้นนี่ถึกมาขึ้นอยู่ไหนมาหานี่ได้เลยได้บ่
อยู่ที่ธนาคาร
ธนาคาร
ธนาคารได้เลยบ่
ท่าแขกท่าแขก
ฮะ
ท่าแขกขมวน
โอ้เดี๋ยวไปหาเซียวผมพอดีตัวนั้นเซียวผมอยู่
ถ้าซื้ออันนี้แหละมาเอาน้ำเฮา
ถ้าซื้อตัวจดนี่ละมาเอาอยู่นี่
เออ โอ้
อันนี้ซื้อ
ถ้าซื้อนี่มาเอาน้ำตัวเลยเนาะได้เบอร์โทรพ่อมันบ่ ถ้าซื้อนี่ตัวให้เบอร์โทรน้ำมันบ่โอ้คักเด้
เอาอันนี้เนาะ
บอไอ้ซื้อนี่ บอไอ้ไม่ได้มาเลยไอ้จะเอาของรัฐบาลนั่นแหละ ไอ้จะไปเอาทาแคกับหมูไอ้พุ่น เอาอันไหนก็แมวบ้าน แมวบ้านซุ่มนะ
ซุ่มหกโตบ่
หกตัวเลย เอาถือหกตัวมันจะได้จังจะได้มาเนาะพอเนาะ ถูกสองตัวไม่ได้มาเด้
แมวบานเนี่ยเนาะ
แมวบ้าน
ตัวละให้แม่เลยบอกว่าเอามันไก่พอ
พอซื้อหยังพอซื้อเลขหยังเบิ้งแน่ ไม่ได้ซื้อบ่ จังไหนคือบ่ซื้อนะเบิ้งนะขายหยัง
ไอศครีม
ขายไอ้กระแลม โอ้ขายกระแลมเอามาผมอยากกินกระแลมพอดีนะมาขายให้ผมแน่ นี่กระแลม
ไอศครีมว่ะ
เออเอากระแลมส้มๆมีบ่
มีส้มๆนี่
ส้มๆเค็ดแขวเออนี่แหละเท่าไหร่นี่ส้มๆ
20,000 กีบ
20,000 กีบโอ้มันคือเท่าไหร่วะ30พุ่นบ่
บ่แล้วสาว40บ่20,000 40,000
อ๋อ20,000เอานี่แหละ
40 บาท
40พุ่นนะนี่นะ โอ้อันนี้ของไทยหรือของลาวนี่
ของลาวของไทยเลยเอามา
โอ้มาไก่เนาะ
ไก่เลยภาษีภาษีครบหมด
ครบเบิดเลยน้ำมันอีก20,000 กีบพี่น้อง
เอาเลยลูก
เดี๋ยวกินก่อนเด้อข้าวเดี๋ยวซื้อหวยข้าวหนึ่งบอกไปไหนอยู่น้ำกันนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งผู้สาวก่อน
72
เธอเอาเลขใด
เราแมวบ้านกับแมวป่า
เธอเอาสุ่มหรือว่า สุ่มนี่ถ้าถือได้จักได้เท่าไหร่
1,000ได้ถ้าถึงหกโตกัน400 ล้าน
400 ล้านเจ๊ฝ้ายแห่งเมืองคำม่วน
เอามารวยได้ด้วยไหมเนี่ย มารวยเนี่ย
เธอไม่ซื้อสองตัวก็ได้ คือถ้าหกตัวมันเยอะนะเธอดูเนี่ยมันก็เหมือนลอตเตอรี่ไทยอ่ะมันแบบกว่าจะถูกอ่ะ ถ้าเธอเอาสองตัวสามตัวก็ได้นะแล้วแต่เธอ อย่าไปซื้อเยอะเอากินเฝอดีกว่า
ตั้งใจไม่หิวเข่าด้วยนี่
สาวซื้ออย่างนี้
สกุล
น้องกุ้งอ๋อ
อันนี้ของเขาเท่าไหร่
ของเอ้ยด้วยว่า ของเอ้ยเท่าใด
ห้าหมื่น
บาทโทซื้อหลายวันนี้เลยบอกฝ่ายมึง อู้อู้ อู้
71,000
อู้ ซื้อหลายแท้ แมวบ้านสิเหลืออยู่บ่ เหลืออยู่เนาะเออเอาแมวบ้านคือเก่า
อันนี้
นะเท่าไหร่ของลุงเด่น
อันนี้ของเจ้า 36
36,000อ๋อนี่เขาจ่ายให้จ่ายเลย
โลบอ
ร่วมกันเป็น <laughs> แหม
แม่นบ่
อันนี้ 71
พอบ่ พอเนาะ
บอกนี่อีกเท่าไหร่
อันนี้นำบ่
เอาน้ำกัน
แยกบ่
เอา
โอ้โหนั่นมัน
เวลาเราถือเรายังว่าให้เฮาเลย
อ๋อโอเคโอเค โอเคพ่อเป็นพยานผมในเด้อ เป็นพยานให้ในเด้อ600 ล้านนะ ผมจะมาหา แหมซื้อแล้วไม่จ่ายตังค์ให้ด้วย
นี่อย่างนะ อีนี่บอกกะล่ำ
กระแลม
กะแลม
โอ้ย ของมันเป็นถือๆกันนี่ผมบอก40 บาทเด้40 บาทจะมากินน้ำกันยังบอก ไปสั่งแม่เธอจะกินอะไร
นี่เด็กงูนี่เด็ก งู72นี่ไงเธอ72นี่ไง
เอางูแล้วมา แซ่บเนาะ มาแต่ไทยไปด้วยนี่
แรมไทยเดี๋ยวกัน
กระแลมไทยเนาะ
มันเป็นกระล่อมเหรอ
กระแลมกระแลม
กระแลมกระแลม
กระแลม เออไอศครีมไทยกระแลม
มังนาวน้อยมังเกี้ยงน้อย
โอ้ยเนาะมีเงินกับ ตอนนี้เขาบอกเป็นยังพอเนาะเดี๋ยววันไหนผมถูกไงแมวบ้านมาผมโดนนี่ผมจะ เท่าไหร่กันเมื่อกี้
20,000
20,000 20,000 กีบ
อือหือเย็นแคล
เอา
ด้วย ฝือเขาไปซักข้างในเปล่า
ตำบักหุ่งมานี่
ตำมะฮุ่งซื้ออยู่
เอามากินที่ได้ป่ะ
พอแล้วกินแต่เฟอร์พอแล้วเธอกินคนเดียวไม่หมดหรอกพี่อิ่ม โอ้มันๆเนาะเท่าไหร่ก็
36
36
36,000
เอาไปสองใบ
โอ้ เอาอย่างนี้
เอาอีกทำมันมาเลย 3,000เอา
เอา โอ้มันเดี๋ยวจะไปต่างแขวงแล้วถ้าซื้อถึกมันมาเอายากนะ
เอาธนาคารเลย
จะเอาธนาคารค่ะ
บอกถ้าซื้อสองตัวไปเอาธนาคารได้บ่
ถ้าสองตัวฮะเอาอยู่นี่
บ่ได้ เขาบอกเอานั่นนะเอาเล็กไอ้ทุกกูเลยยังมาเอา
ซื้อ
ง่ายๆ
พยายถามผมแน่ซื้อเท่าไหร่สิได้เบอร์โทร
บ่รู้กัน
สิได้ WhatsApp นะ
ผู้ถามผู้เลย
ฮะ
ถามผู้เลยผู้ขายผู้เลยมาถามผู้นี้ก็ได้จะแรมมาเลย
อ๋อฟรามผู้ขาย อ๋อโอเคเอาซ้ำนี่พอละเนาะ
เดี๋ยวพอได้กันนั้นก็
สี่
ถ้าถึก6 ตัวสิมาหาเด้อ
โอ้คนอยู่แค่ผู้ใด
อารุดให้
ลดให้อีก มาคือใจดีแท้
คืนเลย
ฮะ
เอาทอนคืนแล้วกี่นี่มัน
โอ้ขอบใจเด้อ ลดให้อีก
ท่านบอกลามาให้ผม
อันไหนอันนี้
เอาเงินค่ากระแรมแล้ว
โดยขอบใจเด้อ ไหนไม่เบิ่งนะเธอกินอะไรนะเธอ อ่ะอธิษฐานเขาให้ออกแมวบ้านแล้วกันคืน
แมวบ้านนะจะได้เหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอกตัวเลขมันแรนดอม
อ๋อเหรอ
เนี่ยถ้าพี่ถูก เนี่ย นี่มันแรนดอมมันคือตัวละ10ตัวละ1,000 กีบครับตัวละ2 บาทพี่น้องแต่ถ้าถูกนะ
ได้กี่ล้าน
ถ้าถูกอ่ะ ได้600 ล้านอ่ะ
นี่บอก
และพออย่าไปดูนานไปเบิ้งเลยเบิ้งเลยแม่ปัดขายยังไปเบิ้งเลย
ไปเบิ่งว่า
โอ้ถั่วใหญ่ๆเนาะ ขาย ข้าวเปียกเนาะ โอ้ยถั่วใหญ่บักสามบักใหญ่หนึ่งนะ สบายดีแม่ข้าวเปียกบ่เฟอนี่
อันนี้ละเฟอ
เฟอเนื้อบ่
แม่นแล้ว
ขายแต่เฝอบอกแม่
เฟอข้าวเปียก
เฟอข้าวเปียก
เด็กไม่กินข้าวเปียก
โอ้หอมมากเลยน้ำซุปเนาะ โทษเท่าไหร่ครับนี่
30,000
30,000อ๋อ คนไทยว่า 30,000คนลาวว่า 30,000 เอาแบบเกาเหลาได้บ่
เราได้
บ่เอาเส้นเด้อ โอ้เป็นแต่เส้นมันหอมเว้ยหอมเนื้อ
บอก ส่วนพ่อเซียวนะ พ่อเซียวกับแม่เซียวเฮ็ดแท้
เห็ดแห้งบ่ เห็ดคักเนาะ
เฮ็ดค่ะ
กินกันคักๆเลยแหละพี่น้อง
กินลาบป่าซื่อเนาะ
โอ้ไปดูช่องโรงเรียนเด้อพี่น้องกำลังคักๆเลย มวนแห้ง โอ้นี่อย่างนอกมาทีนี้ บางอย่างก็มีขายที่ลาวแต่ไม่มีขายบ้านเรานะเนี่ย เป็นจะแซ่บอยู่ เก็บเงินก่อนเด้อ โอ้
โอ้นัวนัว
ผมเอาเกาเหลาเด้อ เบาเส้นเอา
ค่ะ
จริงๆเขาก็ให้ผักเยอะที่นี่นะ
นี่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  อันนี้เขาจะเป็นอะไรนะ
พริกแกงเหรอ
เออ พริกผัด
ใส่ไปรสแล้วก็มีโอกาแลมโรงเรียน กะปิเธออะ กินกับกะปิแน่มันจะได้จังที่แซ่บ แสงอยู่ทางไหนเนาะหาแสงก็เด้อ ขาดแสงด้วยดิหิวแสง
หิวแสงเลย
เขาเรียกว่าอะไรหิวแสง แสงน้อยๆผู้สาวของเมืองนี่ก็สวยดีเนาะ ผู้สาวแต่ห้างแต่แพงเด้พี่น้อง
อันนี้อ่ะนี่
นี่
โอ้
น้ำปลาผอง
อะไรยัง
ผงนัวน้ำตาล ไม่ใช่หลายใส่หลายไม่ใช่หลาย สุขภาพ
แต่ว่าคันกินกับอันนี้แซ่บได้ไหม
แต่
อืม
ติดใจแล้วใช่ไหม
นัวดิ
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เฟอที่นี่เขาจะใส่ซอสพริกครับ
อืม
แซ่บ มาแล้วสาว ว้าว มีเลือดก้อนด้วยนี่น่ากินอ่ะ กับผักนี่ผักให้แบบเต็มๆอันนี้วันนี้เรามากิน เฟอ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเฟอนี่เฟอ กินแบบ เกาเหลาครับ30,000นะ แต่น้ำซุปหอมมากเป็นน้ำซุปเนื้อวัวผมได้กลิ่นผมรู้เลยว่าเป็นน้ำซุปของกระดูกเนื้อวัวครับ
แต่ออกหวานๆนัวๆเลย
น้ำซุปเป็นกระดูกเนื้อวัว
อืมบ่แม่น
ก็ได้อยู่เลยล่ะ หมูบ่ ที่แรกพี่เอาพี่ไม่หิวนะเห็นเธอแบบสั่งน้ำซุปมาแล้วหอมก็เลยว่า
กินน้ำแหนม
กินน้ำเนี่ยนี่ใส่ พริกไทยดำครับ ใส่บักนาว กินกับกะปิ
ปิ อืม มันมีกะปิเวียดด้วยนะอันนี้กะปิเวียด
ไหน นี่กะปิเวียดนามนี่
อร่อย
ว่าน้องฝ้ายเขากินวัน
อืม
กินกะปิเวียด
กินสิเลยเด้
ว่ากินเบิ้งด้วย
อืม อืม เนาะ ออกเค็มๆหวานๆ
กะปิเวียดนามครับมันจะออกเป็นน้ำๆหน่อยมันไม่ข้นเหมือน ข้นๆไม่ได้เป็นก้อนแบบบ้านเรา อันนี้เป็นกะปิไทย ไปซื้อที่ไทยก็ไม่รู้ไปซื้อที่ไหนนะยี่ห้อเนี้ยลองเปิดดูหน่อยดิ
บ้านเรามี
แล้วมีอันที่เปิดแล้วก็มี เปิดนี่เลย
ตัวนี้นะ
คนที่นี่เขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับ กะปิแต่เข้มข้นดี โอ้ยบักจอยบักจอยมาแล้วเธอ บักจอย
<laughs>
บักจอย
เปิดใหม่เลยนะเนี่ย
เปิดซิงบ่
อืม ถ้าคนชอบสไตล์นี่หน่อยก็นี่ได้
เกาเหลา
ใส่นี่ไปนี่
ใส่แล้ว มันต้องใส่อันนี้ คนที่เรากินก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสมะเขือ
ค่ะ
ซอสพริกครับอร่อยจริงนะ
มันจะนัวๆเข้มข้นเอง
เพิ่มความเข้มข้นถ้าเป็นยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเข้ากันดีมากเลย เห็นไอ้ตัวโยยมันกินแหละ สุรลง
อืม
กินกับสาระแหน่อีกบ้านเฮาสาระแหน่พวกนี้กินกับลาบหมูลาบอะไรนะแต่ที่นี่กินกับ
เผ็ด
เฝอฮะ
อืมหอมมากเลย
เดี๋ยวพาไปเดินตลาดต่อนิดๆหน่อยๆพี่น้องเก็บบรรยากาศการเดินทางครับ ไปเธอทำให้พี่เสียคนตอนนี้ เสียอิ่มเสียท้อง แซ่บเขาเลยกินเนี่ยอิ่มไป ไปเดี๋ยวเห็นเส้นทางการเดินทางของเราครับพี่น้อง คือรถมานิดเดียวเองอยู่ติดใกล้ๆกับถนนเลยนะ เรามาเดินวิถีชีวิตมาดูความเป็นอยู่ที่นี่หน่อยพี่น้อง ขายอะไรกันเนาะ ช่าง ต๊อด แอร์เย็นโอ้แอร์ซ่อมแอร์ข้าวโพด ไปเถอะ รถจอดหลายๆเนี่ยไปดูหน่อย วันหวยออกก็เป็นคืออยู่เด้
ที่ว่าลองนี่บ่ ไปเบิ่งดูมีหยัง
นี่เราทางเข้า
ที่แม่น
ฮะ
ทางเข้าตลาดนะ
ระวังเถอะ โอ้ตลาด
โอ้นี่ไงลำไย อืม
วันนี้ขอให้มันเป็นแมวเนอะ เป็นวันของแมวแล้วกันนะ
อืม
แมวบ้านพี่ถูกหวย600 ล้านเลยเขาบอกไปขึ้นที่ธนาคารได้เลย เอา400 ล้านบ่
เออ
ปาดโถ400 ล้านกีบนี่ยังไงวะ ขอได้บ่
ขอยัง
400 ล้านไหม
ขอยัง
ขอยัง
ได้แต่หยัง400 ล้านเท่านั้นสปอร์ตเด้ จะเอาหยัง
ขอเลยเด้อ
อ๋อเนาะ
ผู้จัดการสาขา2
โอ้ ว่าถือก็ขอได้
ฮะ
ว่าถือก็ขอได้ เสียวบ่ล่ะ
เอาอย่าง
โอ้ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
เป็นตลาดเช้าวะเนาะน่าจะเป็นตลาดเช้าเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
มีไก่ตัวหนึ่งคนเดียว
สวย กินมาแล้ว
โอ้ไก่ไหม
ไม่มีอะไรเลย น่าจะเป็นตลาดเช้า
น่าจะเป็นตลาดเช้าครับ ใครเนี่ยเนาะ ตลาดน้อยๆแคมทางพี่น้องของไม่เยอะ สิ้นงัวสิ้นหมู เนี่ยสุดแค่นี้นะเธอ อ่ะเข้าซอยนี่แหละ ดู เบิงหมูเบิงสิ้นนะ สิ้นสันขาหมู
ไม่มีอะไรเลย
นี่มีมึกอยู่ด้วย
โอ้มีปลาหมึก จดเลข
ฮะ มันมีสองแบบดิ ซื้อที่นี่หรือว่าจะมารับที่รัฐบาลหรือว่าจะรับที่นี่เลย
2 วันติดแล้วเนี่ย
ฮะ มาวันที่2ที่3นี่เราก็
ใจพี่แน่มากเลย
ฮะ
เข้าใจความรู้สึกพี่แน่วันนั้นมากเลยตอนเนี้ย
ว่ายังไง ว่าอันนี้ออกมาเดินทางอย่างนี้แล้วรู้สึกเป็นยังไงอย่างนี้เลย
เข้าใจพี่แน่ที่ไม่ อยู่กับเพื่อนแล้วไม่ได้นอนแล้วก็ตื่นเช้ามาเป็นยังไง
<laughs> เธอไม่ได้นอนพี่ยิ่งหนักกว่าเธอนะ
ไม่อยากทำอะไรเลย
นี่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเดี๋ยวขึ้นรถจะพูดให้ฟังครับพี่น้องเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ที่ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง เดี๋ยวขึ้นรถก่อนหารถก่อนเปิดแอร์เย็นๆก่อนคุยกันตอนนี้ไม่รู้เรื่องครับพี่น้อง บอกเป็นตะคุยครับ
ใจสิขาดแล้วตอน
เมื่อย ใจสีขาด แล้ว เดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟัง เมื่อคืนนี่ไปกินข้าว กับเสี่ยวมา กินกันตั้งแต่ประมาณสัก10ไปอยู่ที่ริมน้ำโขงเนาะ กินกันตั้งแต่10 โมงเช้า กินปลา ปลาอะไรนะปลาหลายอย่างอะไรอย่างแล้วก็มีเนื้อมีซอยจุกินจนถึงค่ำ 2-3 ทุ่มก็หมดเยอะ 4-5 ลังน่ะ กลับมาที่พัก 4 ทุ่มกว่า เราก็นอนกัน พอ 4 ทุ่มกว่าก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ พอประมาณสัก 5 ทุ่มนี่แหละเกิดอะไรขึ้นเธอ พี่คิดว่าเธอไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินได้
มีคนมาเช่าห้องอยู่ข้างเรา ทะเลาะกัน หอดจากมุง
โอ้ถึงเช้าเลยอ่ะตี 5เลยอ่ะ
กินยาผงแดงขามาปลาก่อนเลย วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะวันนี้ต้องการนอนจริงๆคือเมื่อคืนนี้ผมได้นอนไม่ถึง 3 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ เขาทะเลาะกัน ตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึง 6 โมงเช้า ผมยังคิดในใจตลอดเวลาตอนนี้ยังขับรถมายังคิดในใจเลยว่า คน แล้วมันหลับ 6 โมงเช้าอ่ะ แล้วเราน่าจะทะเลาะกันบ้างเปลี่ยนกันทะเลาะกันตั้งแต่ 6 โมงเช้าสักเที่ยงวันแบบก่อนเขาเช็คเอาท์อะไรเนี่ย เราทะเลาะกันดังมากแล้ว ก็แปลกโรงแรมก็ไม่มาดูแลให้เราเนาะ ดาผมเดินกลับมาปลา แบบไม่ได้นอนได้นอนน้อยมากเลยครับ พอเราจะหลับเขาก็เงียบไปหน่อยนะเดี๋ยวเขาก็ จังสั้นจังซี่จังซี่จังสั้น ที่เนี่ยเธอไม่ได้ยิน
ไม่ยิน ไม่ยินจะลุกขึ้นมาว่าปกติมันเป็นบ้าวะ มาข้างของนี่เป็นบ้าตี
แล้วแต่ก็แปลกนะผู้หญิงก็ไม่หลับนะ ผู้หญิงก็ตอบคำถามอย่างนั้นแหละ
ไม่หนูฟังว่าผู้ชายเนี่ยไม่ยอมให้ผู้หญิงหลับ ผู้หญิงนี่แบบไม่อยากจะพูดเลยล่ะ
แต่เราก็ไม่ได้อยากจะไปอยากฟังเรื่องเขานะแต่ว่าห้องมันติดกันเนาะ
แมน
มันพูดดังนะ
มันเสียงดังมันเหมือนกับคนใส่เอ็กใส่ไม้แล้วใช้เอ็กโคอะ ย่องย่องย่อง มันแบบ
คืนนี้หนักมากเลย
เมื่อคืนนี้
ไม่ได้นอนพูด
เมื่อคืน เมื่อคืนนี้หนูว่าจะชวนลุงเด่นย้ายห้องพักอยู่แต่ว่ามันก็ตี 2ตี 3แล้วแบบเออก็อดทนเอาแบบเออเดี๋ยว
แต่จะ เพื่อว่ากะว่ามันจะเลิก
ดี ดีใจเด้เวลาเขาเงียบไปหนูก็ได้แบบเออพอได้เงียบนิดนึงเอาแล้ว พอจะหลับตามันก็ ทะเลาะกันอีก
มันบาปอีหลีว่ะ ผมคิดในใจเดี๋ยวจะเดินไปเคาะประตูพี่เลิกกันเถอะ
น่า
จะบอกผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็บอก ว่าเว้ย คือมาเช่าห้องนอนโรงแรมทะเลาะกันเนี่ยแปลกเลยแล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาตื่นทะเลาะกันก็ได้มันทะเลาะกันตอนเที่ยงคืนจนถึง 6 โมงเช้าเว้ย
พอได้นอนเลยบัดนี้ สำนัดก็พอเตียวก็แม่เซียวไว้ ตื่นต้องตื่น7 โมงเช้าไปกินข้าวอีกโอ้โห แบบ
ครับ
พอเซียวแม่เซียวก็เฮ็ดน้ำกินลาบปลาไว้ทายอีกบานนี้ แบบ อือหือ
ก็เป็น
ไม่อยากพา
แต่เมื่อคืนนี่หนักจริง คือไม่ได้นอนเลยอ่ะแบบ มันหลับไม่ได้หรอกว่ามันเสียงดังแล้วอยู่บนหัวเราเลยเนาะ
ห้องข้างกันไง
คือ ห้องหัวเตียงยังไงไม่รู้แต่มันดังติดหัวกันเลยบรรยากาศตอนเย็นเมืองคำม่วนสวยๆเนาะ
ทะเลหมอก
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว ลองตอน
เขา กำลังทำถนนเนาะ
กำลังทำถนนบางจุด
อืม
รถติดหน่อยๆง่วงนอนมากเลยอ่ะ
วางแล้ว
<coughs> กินปลาก็กินปูก็กินเนื้อมาแล้วกินอะไรทีนี้ต่อ
เออ <laughs> แต่อยากนอน <laughs> ว่าอยากกินอย่างเลย
พี่อยากกินแกงผักสีเสียดแล้วพี่ก็อยากกินขนมจีนน้ำยาป่าทำเองไหมเธอ
อ่า
พรุ่งนี้ซื้อตีนไก่ไปทำน้ำยาป่าไหม
พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้โอเคอยู่
ทำน้ำยาปูเอ้ยน้ำยาป่าสดร้อนๆนะเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง
ใส่ผักให้ไก่เนาะ
บ่ละใส่ผักบัวผักอีตูผักอย่างกินกับไหม
อ๋อผักอีตูเอ้ยผักอีตูว่าซั่น
กระชายและผักที่นี่ถูกไม่แพง มัน
บางครั้งกินกับ
อันตรายมากเลยเนี่ยฝุ่นเนี่ยมันเป็นฝุ่นใยหินเนี่ยเธอเนี่ยดูดิ
พู้นน่ะ เป็นตาเป็นโรคปอดเนาะ
ดูเบิดมือนี่ก็บ่ไหวเด้ คนที่นี่ไม่ใส่แมสด้วยนะครับ ไปได้ระบอบว2ถนนเปิดแล้วไปว2ว2ว8อ่ะเปิดแล้วเห็นบ่ เปิดแล้วไปได้รถไปรถสู
ระวังของเด้อ
โอ้ยทะเลหมอก
อุ้ย ไปไป คักแน่เนาะวันกุ๊บ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า ฟ้าเขาทำถนนกันบางจุดเนาะ โอ้ดีหน่อยถนนดีนี่แหละวิ่ง4 เลนแล้วเนี่ยนะกำลังจะทำถนนใหม่
น่าจะเชื่อมาจากบ้านเราหรือเปล่าเส้นนี้
สี่เลนเลย ถนนใหญ่เลย อีกหน่อยก็วิ่งจวดเมื่อกี้มันเธอถ่ายพี่หน่อย เมื่อกี้โดนตำรวจจับ
กลับความเร็ว
ความเร็ว ไฟน้องไฟขับเมื่อกี้ จับความเร็วอ่ะ โดนปรับไป แต่ว่าตำรวจที่ต่อได้นิดนึง 150,000เราได้บ่ เอา100,000แล้วกัน100,000
ปีไว้ไว้ว่า
ดีไหม ขับเกิน50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขับว่าเป็นแล้วขับต่ำกว่า 50
นี่ ตอนนี้เราขับ40เดี๋ยวพี่จะขับ150ให้ดูเนี่ย แต่ว่าก็เขตชุมชนเขาบอก ตั้งด่านซะใหญ่เชียว
ขับเกิน50มาเนาะมันว่า
เออขับ83เลยเมื่อกี้นะ
โอ้ยแต่83ก็ยังทันได้ฮอดอยู่นี่ คัน50สิก็ยัง
โอ้ร้านขายอย่างนี้เบิ้ง <laughs> ขายอยู่นี่มดปีมดสาจะอยู่ได้บ่นี่ ขายกล้วย โอ้ยฝุ่นหลายหลายเว้ยตายตายกล้วยขายโอ้ยมอเตอร์ไซค์ อู้
อืม
อู้
อืมเอาว่าคักพ่อใหญ่เอา
มันสิตำดักได้ไหม เบิ้งเบิ้งคอยแน่
คอยว่าเจ้าบ่ค่อยส่งตัวดีปานใดเลยนี่
ไอ เออ
อ่า
เบิ้งคอยแน่ว่าคอยมาตรงๆ
มาใส่กระจกเนาะโอ้เพิ่นปิดจมูกเพิ่นมานี่
เออ
ไป ถนนกำลังเฮ็ดใหม่พี่น้อง
รถไปเสียนี่นะ เธอต้องไปนอนโรงแรมถูกกว่าเดิมนะทีนี้นะ คืนละ 70,000นี่
เพราะว่า
เอาก็ค่าโรงแรมเราหายไปอู้แสงสวยค่าโรงแรมเราหายไปแสนแล้วไง
โอ้โห
จาก 170,000ก็เหลือ 170,000พอทีนี้คืนนี้ อุ้ยพี่น้องพระอาทิตย์ตกดินดู
มาค่ะ แสงสิมืดแล้วใกล้ตกแล้ว
ฝ่าฟ้ายามเย็นเห็นแสงลำไหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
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 ขากรถอยู่นี่
โอ้ถนนใหญ่นะเนี่ยอีกหน่อยวิ่งสบายเลยเนี่ย
ใช่ใช่ เส้นนี้สิเจริญคักเด้เนาะโรงเรียนโด ถนนสี่เลนเลยนี่ ไปเดินทางกันต่อค่ะ
ไป
พ่อกับลูกไปหยังมาเนาะ ไปซิดเขาเท่
แสงหน้า
โอ้ยขนาด
ไปแล้วเด้อพี่น้องอ่ะคืนนี้มาลุ้นแหละลุ้นแมวบ้านกัน เผื่อจะได้เป็นเศรษฐีที่ลาว400 ล้านบ่
400 ล้าน
400 ล้านเป็นยังไงเราติดตามไม่ต้องเด้อ
ค่ะ
ไม่ส่งเสริมให้เพื่อนๆมานี่นะแต่ว่าเราก็ลุ้นช่วงนี้นิดหน่อยเบอร์ละ2 บาทเอง
เอาค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
เอาค่าน้ำมันรถไปเที่ยว
โอ้ยแต่ว่า400 ล้านไม่ได้ค่าน้ำมันรถนะ
แต่ว่าเล่นทุกวันเล่นทุกงวดก็ไม่ได้นะ
ไม่แนะนำนะครับพี่น้องแต่ว่าเราเล่น
เรามา
พอดีถ้าเราซื้อเฉพาะคนสวยๆเท่านั้นแหละ
เอาใจลุงเด่น
เอาใจโรงเรียนซื้อครับพี่น้องนะก็รอลุ้นกันนะครับถ้าออกแมวบ้านเมื่อไหร่แล้วก็ลุ้น600 ล้านเด้อแต่ว่าออกแมวบ้านจริงแต่มันก็มีเลขเป็นหมื่นตัวเป็นแสนตัวนะ
แม่
มันก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะ
มันต้องถือหกโต
ตัวตรงหกตัวตรง
เออหกโต
แต่คนที่แล้วเขาซื้อ1 ตัว2 ตัว3 ตัวได้หมดแต่เราก็ไม่แนะนำนะครับพี่น้อง
เล่นเอาหมด
เพราะคนที่นี่จริงเขาไม่เห็นเขาซื้อกันเท่าไหร่นะ
โอเคเขาก็ยังจะเก็บไว้กิน
ไปละ เจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้องโอ้ยแสงสวยบอแสงสวยบอ โอ้ยนี่เบิ่งรถ
ตอนนี้ชีวิตต้องการแต่ห้องพักอย่างเดียว
แม่น
อย่าโศกหลายเด้อ
อ๋อนี่เขาปิดตรงนี้
วันนี้อย่าโศกหลายเด้อ
อย่าเจอใครมาทะเลาะกันเนี่ยนะ หนีอีหลีนี่ ถ้าใครมาทะเลาะกันนี่ พี่
ถ้าคืนนี้ยังมี
ยอมปะทะคืนนี้
ถ้ายังมีคนทะเลาะกันอีกนี่แสดงว่ามารอบนี้ซวยเติบ
โอ้ยแสงสวย วันนี้พร้อมบวกครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะเหลือละ
ไม่ได้นอนเลย
คือหมาจนตอกแล้วคืออันเนี้ยง่วงนอนมากคือพร้อมจะหลับแบบ sleeping แบบน็อกดาวน์เลยวันเนี้ย พร้อมจะแบบโดนน็อก แต่ถ้ามีใครมาแบบ ไปใส่มามาแต่ใส่มาแต่อันนี้บวกพร้อมบวก
ปวดหลังกับปวด
เสียครับปั๊บเอา
โอ้บรรยากาศที่หนาวนี่งามงาม
ง่ายไม่ดี อ่ะเจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้องสบายดี
สบายด
สบายีดีโอ้ยงามเนาะตอนแรงพระอาทิตย์ตกสวยมากเลยสบายดีไปแล้วเด้อเธอ สบายดี
สวัสดีค่ะ